สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและกโมกรอบเกมครับในวันอังคารที่ สี่ เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาตรง รีโอสเตเดียมของเราก็จะเปิดบ้านเจอกับ การมาของทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งก็คือท่าเรือ เอฟ ซี ท่าเรือ เอฟ ซี นี่แข่งไป ยี่สิบสี่ ครั้ง ชนะ สิบ ครั้ง เสมอ เก้า ครั้ง แพ้ ห้า ครั้ง ยิงได้ สี่สิบ ลูก เสีย ยี่สิบเก้า ลูก บวก สิบเอ็ด มีแต้มอยู่ สามสิบเก้า แต้มอยู่อันดับที่ สาม ขณะที่เชียงรายยูไนเต็ดของเราอยู่อันดับที่ เจ็ด เล่นไป ยี่สิบสี่ ครั้งเท่ากันชนะ เก้า ครั้งเสมอ แปด ครั้งแพ้ เจ็ด ครั้งยิงได้ สามสิบสาม ลูก แล้วก็เสียไป สามสิบสอง ลูกบวกแค่หนึ่ง มี สามสิบห้า แต้ม สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือทั้ง ลูกที่เสียประตูเนี่ยเราเสียประตูมากกว่าเราเขาเสียประตู ยี่สิบเก้า ลูกขณะที่เราเสียประตูถึง สามสิบสาม ลูกขณะที่เขายิงที่ สี่สิบ ลูกมากกว่าเราที่ยิงได้แค่ สามสิบสาม ลูก ตำแหน่งที่ครั้งล่าสุดตำแหน่ง หมายถึงที่เขาเล่นนะครับตัวท่าเรือเล่นครั้งสุดท้ายรู้สึกว่าจะเปิดบ้านชนะสุโขทัย เอฟ ซี ไป สองประตูต่อศูนย์ ขณะเดียวกันแมตช์ที่ ยี่สิบสาม เขาก็ไปเยือนลำปางแล้วก็ชนะลำปาง เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อสาม ทั้งสองนัดนี่เล่นด้วยระบบ สี่ สี่ สอง แต่ว่าใช้ rotation ตัวที่ rotation ที่เยอะที่สุดก็คือริมเส้นฝั่งซ้ายอ่าโดยเฉพาะตัวเบอร์ สิบเจ็ด กับเบอร์ สิบ ก็คือเบอร์ สิบเจ็ด นี่คือเบนจามินเดวิดกับบดินทร์ผาลาเขาจะอ่าเป็นเป็นริมเส้นฝั่งซ้าย เขาจะผัดกันลงขณะเดียวกันไอ้วรวุฒินามเวศกับตัวมาตินที่เป็นนักเตะฝรั่งเขาก็ผัดกันลงนะครับเล่นแบ็กซ้ายแต่ตัวที่ยืนหลักๆโดยตลอดก็คือเบอร์สี่เอเดียนดอระแล้วก็แฮตันไอตันเบอร์ยี่สิบเจ็ดนี่อันนี้ชอบดอดขึ้นมาหม่งน่ากลัวมากเป็นคู่เซนเตอร์ที่เข้าขากันแล้วก็เล่นเล่นเล่นนาทีนี้เนี่ยเล่นกันดีมาก นาทีนี้ต้องต้องยอมรับว่าคู่เซนเตอร์เขา แข็งแกร่งแล้วก็ประสานงานกันได้ดีกว่าของเรา ขณะที่ริมเส้นฝั่งขวาเขานี่ถ้าไม่มีแบบไม่เป็นลมไม่หกล้มอะไรเนี่ยแบ็คขวาเขาเนี่ยก็คือชื่อสุพนันสุพนันบุรีรัตน์สุพนันบุรีรัตน์นี่น่ากลัวมากวิ่งเร็วขึ้นลงเร็วเล่นเกมบุกดีสะเดวมากแล้วก็ตัดบอลโยนบอลจ่ายตัดหลังแบ็คมีทุกรูปแบบครับโจมตีด้านข้างได้มันมากแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือริมเส้นกวางขวาเขาคือปฐมพล ปฐมพลกับทีมชาตินะครับทั้งลากทั้งเลื้อยนะเข้าไปยิง แต่นี้เขาเล่นด้วย สี่ สี่ สอง ใช่ไหมริมเส้นบอกไปสองข้างแล้วไอ้ดูไอ้ตรงกลางไอ้ตรงกลางเขาเนี่ยวรชิตบำเพ็ญเขาจะคู่กับฟานบูโตสอีฟานบูโตสอีเบอร์ยี่สิบเอ็ด นัดล่าสุดก็ยิงซะเพลิดเพลินเจริญใจมาก ไม่ใช่สิ นัดที่ไปลำปางเขายิงสองลูก ฟานบูโตนี่ชอบเติมเกมขึ้นมาลุก แต่เขาก็เล่นในตำแหน่งกลางรับนะเขาคู่คู่กับไอ้วรชิตเนี่ยเขาเล่นกลางรับ แต่เป็นกลางรับที่เป็นตัวลุก ผมก็งงๆมากเลยอะ เวลาขวาบุกมาเขาก็สับเปลี่ยนตำแหน่งหมุนกันวนมาแล้วก็เติมขึ้นมาเกมอะไรก็เจ๋งมาก นี่ผมยังไม่รวมไอ้แดนหน้าเขาไอ้เบอร์ยี่สิบห้าที่เป็นหน้าเป้าเขาครับอ่าแฮมตันที่ย้ายมาจากหนองบัว อันนี้ของจริงครับ ทั้งยิงทั้งโหม่งลูกบอลบนหัว ลูกหัวลูกโด่งลูกเลียดได้ทุกรูปแบบครับ แต่แต่คนนี้เขาจะมีนิสัยเสียอยู่เรื่องนึง พอเขาดังแล้วเนี่ยเขาติดเอ็นหน่อยนึง ถ้าเล่นไม่สบอารมณ์หรือโดนยั่วเขาอาจจะมีของขึ้น แต่เราอย่าไปเล่นเกเรงั้นเลยครับ กลัวกลัวเรื่อง วี เอ อาร์ แต่อีกตัวหนึ่งหน้าเป้าเขาอีกตัวหนึ่งนี่ก็เล่นได้ดีและเด็ดขาดมากเป็นนักเตะผิวสี ชื่อเนเกบาอ่ะเบอร์เก้าอันนี้ก็น่ากลัว อันนี้ พอพูดถึงอย่างเงี้ยเพื่อนบอกโอ้โห ถ้าท่าเรือเป็นแบบนี้ที่ผมบอกในเชียงรายไม่มีโอกาสชนะเลยครับ ผมบอกได้นะวันนี้เลย ยาก ยากมากๆคือลำพังนะลำพังเนี่ยปกติอะเราก็ชนะท่าเรือยากอยู่แล้วครับ ตอนนี้มันจะยากเป็นสองเท่า เพราะว่าด้วยสภาพอากาศของเราตอนนี้ เพื่อนก็เห็นถ้าเพื่อนอยู่ในเชียงรายเพื่อนก็รู้เลยว่า ไอ้ฝุ่นเนี่ยมันเยอะแล้วนักเตะเนี่ยถ้าไปซ้อมกลางฝุ่นเนี่ยโอ้โหโอกาส แสบปอดแสบจมูกแล้ว โอกาสระยะยาวร่างกายต่อไปมันเสียเราก็พยายามยื่นที่จะขอให้เลื่อนการแข่งขันแต่ว่าทาง สมาคมแล้วก็ไทยลีกก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมก็ต้องเตะตามตารางอะครับ แต่นี้ปัญหาของเราคือเราอาจจะซ้อมได้ไม่เต็มที่นั้น ถ้าเราซ้อมได้ไม่เต็มที่นักเตะขาดความฟิตมันก็ต้องมาเพิ่มความฟิตหรือว่าเพิ่มฟิตเนสกันที่ในห้องของไอ ห้องออกกีฬาภายในอะนะที่เปิดแอร์กันนั่นแหละอยู่ในยิมอะ แต่ว่าไอ้รูปแบบการเล่นหรือรูปแบบการเข้าทำเนี่ยเราก็ยังพยายามที่จะเน้นเน้นอยู่เพราะว่าตอนนี้ คือปีนี้มาเรามีปัญหา หนักที่สุดก็คือ เกมลุกยิง ยิงไม่เหมือนเดิมยิงยิงไม่ได้ประตูเยอะ ขณะเดียวกันเกมรับก็เสียโคตรเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยเล่นไปยี่สิบกว่านั้นเนี่ยเราจะเสียก็เต็มที่ไม่ไม่ถึงยี่สิบลูกอะ แต่เดี๋ยวนี้มันโอ้โหเสียเวอร์เสียเยอะแยะอะไรเงี้ย ไม่รู้ไม่รู้จะทำไงอ่ะตอนนี้ คือถ้าเพื่อนไปวันนั้นเนี่ยแล้วเราแพ้อากาศหรืออะไรก็ให้ใส่แมสไปใส่แมสนี่ไปช่วยได้นะครับช่วยกรองอากาศได้อย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นแมสบางก็ใส่สองตัวก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นแมสแบบ เอ็น เก้าห้า นี่ถ้าใครไม่เคยลองใส่อ่ะก็อย่าใส่ไปนะครับเพราะว่า เอ็น เก้าห้า ถ้าไม่เคยลองใส่ไปแล้วไปใส่เนี่ยครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนมีโอกาสเป็นปีอ่ะ เป็นปีเนี่ยก็คือแบบ heat stroke อะออกซิเจนไม่พออะไรไม่พอแล้วมันร้อนแล้วมันหายใจเอาออกซิเจนไปเข้าลำบาก โอกาสที่ปุ๊บปั๊บไปเป็นปีตายนี่ยุ่งเลยไม่คุ้มไม่คุ้ม ก็ลองลองลองเปลี่ยนไปว่าจะใช้ยังไงดีก็จริงๆเนี่ยผมอยากให้ไปเชียร์ที่สนามกันนะครับแต่ถ้าดูทางบ้านก็ดูทางบ้านได้ก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าถ่ายทอดช่องไหนแต่ถ้าเชิญชวนได้ก็อยากให้เพื่อนๆไปกันอ่ะแต่นี้ก็มาดูว่านักเตะเราเนี่ยนักเตะเราเนี่ยมีใครติดโทษแบนบ้างผมไม่รู้นะครับว่ามีใครติดโทษแบนบ้างแล้วก็ไม่รู้ว่าสโมสรจะเล่นระบบไหนเพราะหลังๆนี่ก็เล่น สี่ สี่ สอง แต่บางทีก็ปรับไปสาม สาม ห้า สอง บางทีก็ปรับปรับไปแล้วก็แล้วแล้วแต่เกมนะครับตอนส่งรายชื่อก็เป็น สี่ สี่ สอง หมดแต่พอไปเล่นจริงๆก็หลังสามเหมือนเดิม สิ่งที่ผมยังกังวลกับนักเตะก็มีแต่เรื่องสภาพอากาศครับเรื่องอื่นไม่กังวล เข้าเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ชอบเตือนทุกนัดเลยแต่ก็เราก็หลุดทำอะไรโง่ๆกันทุกนัดอะ ลีโอเชียงรายไฟติ้งใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพ ชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจแฟนบอลสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องชนะครับแมตช์นี้ผมอาจจะหวังมากไปหน่อยเรื่องขอชนะซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่ได้หวังแล้วนะครับคาดหวังว่าจะเจอเที่ยวนี้ ทั้งท่าเรือทั้งเจอท่าเรือในบ้านเราวันที่สี่วันที่เก้าก็ต้องกลับไปเตะเออไปเตะที่ไหนก็จำไม่ได้แต่วันที่ยี่สิบสองกลับไปเตะกับบุรีรัมย์แล้ววันที่ยี่สิบเก้าหรือวันที่สามสิบก็ไม่รู้ไปเตะ เตะกับใครก็ไม่รู้อีกทีนึงคือเดือนนี้เตะสี่นัดอะ แต่ผมดูแล้วโอ้โหมันเจอทีมใหญ่ๆอย่างนั้นแล้วก็ โอกาสที่ เราคือเราอะไม่ตกชั้นแล้วแต่โอกาสที่จะลุ้นติดหนึ่งในสี่เนี่ยนะผมบอกตรงนี้เลยยาก ยากมาก ยากเพราะว่าตอนนี้ความพร้อมของทีมเราไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมเพราะการฝึกซ้อม ไม่พร้อมเพราะสภาพอากาศ ไม่ใช่ไม่พร้อมเพราะว่าบุคลากรนะครับ แต่ไม่พร้อมเพราะว่า จากการฝึกซ้อมและสภาพอากาศเนี่ยดังนั้นถ้าเพื่อนไปให้ แรงใจและเสียงเชียร์ในสนามได้ช่วยกันหน่อยครับอาจจะกระตุ้นนักเตะเราให้พลิกสถานการณ์ที่เหมือนตกอยู่ในนรกเนี่ยกลับขึ้นมาแล้วก็ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของบอลทางเหนือบ้างเพราะว่าตอนนี้ก็ ก็นับกันเหมือนนับถอยหลังที่จะตกชั้นกันไปอีกแล้วก็น่ากลัวมากอ่ะ ใครไปเชียร์ที่สนามได้ไปเชียร์กันนะครับใครไปเชียร์ไม่ได้ก็เฝ้า ที่ทางเน็ตไปแล้วเจอกันที่สนามครับ ลีโอเชียงราย fighting ประธานครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ อยากทำอะไรก็ทำอยากเล่นอะไรก็เล่น อยากทดลองเกมอะไรทดลองเลยครับ จะส่งนักเตะใหม่หรือส่งดาวรุ่งอะไรลงมาเล่น หาประสบการณ์เต็มที่เลยครับ เอาเต็มที่ เอาตามท่านว่าเลยครับ ไปเจอกันที่สนาม